คุณพร้อมที่จะยกระดับการฝึกมวยไทยไปอีกขั้นแล้วหรือยัง คุณพร้อมที่จะเรียนรู้จากตำนานมวยไทย ผู้ซึ่งเคยอยู่บนสังเวียน และเรียนรู้เทคนิคการยกระดับชัยชนะ ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับผม ในโปรแกรมการฝึกมวยไทยออนไลน์ได้เลยครับ มาพบกับโปรแกรมการฝึกมวยไทยออนไลน์ ผมครูเป็ดผู้ฝึกสอนในฐานะที่มีประสบการณ์อันยาวนานในทุกอย่างที่คุณจะเรียนรู้ เพื่อเป็นนักชกมวยไทยที่มีฝีมือ อย่าคิดอย่ารอ เริ่มลงทะเบียนเลยวันนี้ เพื่อเริ่มฝึกมวยไทยออนไลน์กับผม เจริญทองเกียรติบ้านช่อง เพื่อเข้าถึงต้นตำรับมวยไทยไปด้วยกัน มวยไทยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต เพียงคุณมาเริ่มเรียนมวยไทยออนไลน์กับผม แล้วคุณจะพบกับการฝึกฝนรูปแบบใหม่ให้ง่ายที่บ้านคุณ